เมื่ออาภัสราโพสต์ภาพตอนอายุ สิบห้า ปี ได้เป็นดรัมเมเยอร์ บอกเลยว่าสวยมากค่ะ สำหรับเธอคนนี้นั้นนะคะ เป็นอีกหนึ่งคนที่หลายท่านต้องรู้จักกันค่ะ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า เธอนั้นได้รับตำแหน่งเป็นนางงามจักรวาล เป็นนางงามจักรวาลคนที่ สิบสี่ และคนที่สองของเอเชีย ต่อจากอากิโกะ โคจิมะ จากประเทศญี่ปุ่นค่ะ ที่ครองตำแหน่งนางงามในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า ไปได้สำหรับอาภัสราเป็นตัวแทนคนที่สามของประเทศไทย ต่อมาทางด้านของอมราอัศวนนท์ รองนางสาวไทย ซึ่งเป็นตัวแทนคนแรกในการเข้าประกวดนางงามจักรวาล แต่ละคนนั้นไม่ธรรมดาเลยทีเดียว ล่าสุดนี้คุณอาภัสราโพสต์ภาพตอนอายุ สิบห้า ปีค่ะ ตอนนั้นได้เป็นดรัมเมเยอร์ด้วย พร้อมเขียนแคปชั่น ตอนอายุ สิบห้า เป็นดรัมเมเยอร์ของโรงเรียน ศึกษาวิทยา เรียนตั้งแต่เด็กชั้นประถมค่ะจะเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมกันค่ะ